พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้ทุกคนครับเราจะมาเลี้ยงเจ้าแมว Floppa ตัวนี้กันนะ เย
เย้
้
นี่แมวหรือไมค์ครับเนี่ยทำไมมันเหลี่ยมจังเลย
ว้ายเอาล่ะนะทุกคนครับก็แบบนี้นะเราได้ไปศึกษาการเล่นมานิดนึงแล้วใช่ไหม
ว่าย ใช่
ใช่แล้วเว้ย
แล้ว
ก็พอที่จะเล่นเป็นแค่นิดนึงแต่ตอนนี้คือแมวเราหิวแล้วนะเราต้องซื้ออาหารให้แมวตัวนี้แมว Floppa
ขอตังค์หน่อย Floppa
ใช่แล้วเราสามารถคลิกที่ตัว Floppa เพื่อเอาเงินได้นะจริงๆผมไม่จำเป็นต้องอธิบายก็ได้เพราะว่าคนดูน่าจะเข้าใจเกมนี้แล้วว่าเล่นยังไงนะครับ
ใช่เออไอ้อะ
ไอ
อ้าวเอเลี่ยน
เออ ฉันลื่นอึ Floppa เว้ยเออ
เราสามารถซื้ออันนี้ได้ roommate ก็คือจะเป็นคนที่เช่าบ้านเราทุกคนครับคนนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเก็บค่าเช่ากับคนนี้ได้
ไอ้เจ้ากบมีไอศครีมอยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย
ว่าย
เดี๋ยวโอ้โหไอศครีมช็อกโกแลตใช่ไหมนี่
น่าอร่อยจังเลยฉันให้นายกินละกันเจ้ากบ
ไม่เป็นไรฉันเกรงใจนะกินก่อนดีกว่าอ่ะเก็บเลยนี่
แล้วเมื่อไหร่นายจะลุกเนี่ยเอเลี่ยน
นั่นสิ
เออฉันอยากนอนอยู่ตรงนี้แหละฉันไม่อยากลุกไปไหนแล้ว
ถ้าถ้วยใส่อาหารไม่มีอาหารเนี่ยก็อย่าลืมซื้อมาใส่ด้วยนะ
ได้เลย
โอเค
นี่เก็บตรงนี้เก็บเงินความสุข Floppa น้อยเหลือเกินนะมาซื้อของเล่นให้ Floppa เร็วอันนี้แล้วกันนะที่ขูดนะครับ
โอ้โหย
ตอนนี้ Floppa กำลังขูดไม่รู้ว่าใช้มือส่วนไหนขูดนะเพราะว่าตอนนี้เห็นแต่หัวเหลี่ยมๆเนี่ย
อาจจะใช้หัวก็ได้นะในการขูดนี่
โอ้ย
โอ้โห ทำไมความสุขของ Floppa ถึงได้แค่ 58% เองเนี่ย
เราต้องพยายามที่จะอย่างนี้นะเนี่ยทำเหมือนเอเลี่ยนทำในตอนนี้คือลูบๆหัวฟอปป้า
อ่า ขอ ลูบหัวหน่อย
โอ้ยชอบให้ลูบสินะเนี่ย
เห็นไหมว่า Floppa ความสุขเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้
เฮ้ยหัวหน้าตบจังเลย
ว้าย
ว่ายนายอย่าเพิ่งทำร้ายแมวนะฉลาม
แล้วเดี๋ยวผมจะมาซื้อนี่ทุกคนหมวกเย็นนะฮะแปลไทยก็คือจะเพิ่มเงิน3นะซื้อเลยตรงนี้โอเค สามารถซื้อเป็น Floppa ตัวเมียได้ด้วยเพื่อมาทำลูกกับ Floppa ของเรา
เอ้
เออ
ย
ใครใส่หมวกให้ Floppa นี่
หมวกที่ฉันซื้อมาไงมันจะบวกเงินให้ Floppa เว้ย
อ๋อ
เจ้ากบนะอย่าลืม save นะเว้ยเผื่อนายหลุดอะไรแบบนี้
โอเคเสียไปตรงนี้ทุกคนแล้วมันทำอะไรได้บ้างไอเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวพวกนายมาดูนี่สิ
อะไร
มีอะไรเจ้ากบ
อันนี้มันไก่พันธุ์อะไรวะเนี่ยในไมโครเวฟเนี่ยขอเพิ่มค่าเช่าแล้วกันทุกคนอันนี้ครับดูซิจะเพิ่มได้ไหมโอเคเอ้ยเขาเพิ่มให้เราอะค่าเช่าเยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวฉันดูแล Floppa เองพวกนายทำอะไรไปเลยก็ได้
โอเค เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงประตูด้านหลังเปิดแล้วคืออะไรอะประตูด้านหลังอ้อยเดี๋ยวพวกนายมานี่นี่มาดูนี่ลองเข้าไปดูซิด้านในมีอะไรอะ
อะไร เฮ้ย
sanity รถคืออะไรวะเราต้องทำอะไรอะเดินในเขาวงกตเลย
เออ
เฮ้ยพวกเราจับกลุ่มกันไว้นะเว้ยอย่าหลงไปคนเดียวเด็ดขาดนะ
แล้วนี่มีเป็นอะไรไม่รู้ป้ายแดงๆเขียนว่า Open เอ้ย
คืออะไรนี่
Dark Web เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึง Dark Web
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเป็นของอะไรพิฆาตเด็กประหยัดอัตโนมัติห้องนิรภัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนี่มันตัวอะไรอยู่ข้างๆเอเลี่ยนนี่
เออ ไอ้ sanity ฉันมันลด
เฮ้ย
เอ้ย
ฉันว่า
เอ้ยเดี๋ยวไอ้
เอเลียน
อะไรอะแมวตัวนี้มันกัดแล้ว อ้าวแมวหายไปไหนแล้ว
ไอ้ฉันว่าแมวกัดแน่นอน
เฮ้ยมันตามฉันอยู่เจ้ากบเฮ้ยฉันกำลังจะตาย
เราสามารถซื้อแฟนให้ Floppa ได้แล้วแม่แต่ว่าเดี๋ยวขอซื้อชามเด็กด้วยแล้วกันนะเพื่อให้ Floppa ตัวเล็กนั้นกินข้าวได้ในชามเด็กไง
โอเค
โอเคซื้อนี่แล้วก็ซื้อเจ้า Floppa ผู้หญิงเอ้ยนี่ไงมาแล้วเด้อจูจีดูดีกันเยอะเดี๋ยวจ้องตาแล้วคลอดลูกไปเนี่ย
เฮ้ยทำไมลูกความหิวลดรัวๆเลยอ่ะ
ไม่รู้นะแต่ตอนนี้คือน่าจะยังไม่หิวมากหรอกมั้งเพราะว่าถ้วยอาหารก็มีแล้วนี่ตรงนี้สามารถมากินได้
เฮ้ยต้องมีจานนมหรือเปล่าเจ้ากบ
ถ้างั้นก็เร็วรีบเก็บเงินรีบเก็บเงินไม่รู้ต้องใช้จานนมไหมรีบเก็บถึง500เร็วรีบคลิก ขอตั้งหน่อยโอเค
ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
จานนมตรงนี้โอเคซื้อจานนมมาแล้ว Floppa มากินแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยถูกพ่อแย่ง
นายจะกินของลูกนายไม่ได้
พอแยงอ๋อนี่ไงมากินอยู่ทุกคนครับกินอันนี้อเล็กอยู่นะ
โอ้ยลูก Floppa อย่าดื้อสิเดี๋ยวตบหัวให้เฮ้ย
โอ้ยรุนแรงจังเลยวะ
อ่ะมีลูกเพิ่ม
โอ้โหในเวลาอันสั้น
เฮ้ยตัวที่สามแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ขยันไปไหม Floppa ฮะ
ฉันเห็นของให้ซื้อบางอย่างมันมีชื่อว่าเอกสารการหย่าร้างกำจัดนางสาว
โอ้โหย
Floppa
ก็คือถ้าเราซื้อเนี่ย Floppa ผู้หญิงก็จะหายไปเว้ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
นี่สี่ตัวแล้วนะเนี่ย
ตอนนี้มีเงิน1,200จะลองซื้อแม่บ้านมาแล้วกันนะแม่บ้านน่าช่วยเราทำงานได้เยอะขึ้นทำให้เราไม่เหนื่อยไงโอเคนี่แม่บ้าน โอ้ย
ไหนแม่บ้านโอ้ย
ดูหน้าแม่บ้านซะก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมหน้านี้มันไม่เหมือนกันวะนี่ดูอันนี้โคตรน่ารักเลยแม่บ้านนี่เกิดเนี่ย
อ๋อ
นี่มันไม่ตรงปกชัดๆเลยนี่นาเจ้ากบ
อ๋อนายไปจ้างมายังไงเนี่ยจะเกิบ
ประเด็นคือแม่บ้านคนนี้ก็จะทำหน้าที่ให้เราหมดเลยนะให้อาหารแล้วก็เก็บอุจจาระของเจ้า Floppa ให้เราด้วย
มีปุ๊บช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ย
นี่ทุกคนเราจะซื้อเตียงแมวด้วยปึ๊บเอ้ยอย่างนี้เราก็ไม่เสียค่าอาหารใช่ไหมเนี่ยพอมีแม่บ้านมาให้อาหารเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
นี่ไงฉันไม่ต้องซื้ออาหารเลยแม่บ้านก็มาใส่อาหารอัตโนมัติ
เออ
เออดีสุดๆเลยโยน item ไปคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้น่าจะเป็นการทิ้งนะถังขยะนะขอลองเพิ่มค่าเช่าซิ ปึ๊บโอ้ยเขาเพิ่มให้เราว่ะเยี่ยมค่าเช่าได้เพิ่มอีกแล้ว
เฮ้ยฉันว่าเราซื้อพิซซ่ามากินกันหน่อยดีไหม
อาหารที่มอบความสุข 125% ว่าพิซซ่าเนี่ยลองซื้อดูก็ได้500ซื้อมาแล้ว
เป็นยังไงเหรอเจ้ากบ
ไม่เห็นจะมีอะไร
เฮ้ยมันคือสูตรอาหารเว้ย
เดี๋ยวตรงไหนนายดูตรงไหนอ่ะ
อะ เออนายดูตรงไหนเนี่ย
เนี่ยตรงบอร์ดเนี่ยเจ้ากบ
ไอ้1แป้ง1มะเขือเทศ1ชีสมันทำอาหารได้ด้วยแหละนี่อ๋อใช้เตาตรงนี้โอเคก็คือเราต้องไปซื้อส่วนผสมตามนี้นะแป้งมะเขือเทศแล้วก็ชีสนี่ไงซื้อแป้งแล้วก็ซื้ออะไรนะมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ชีสโอเคเดี๋ยวเรามาทำดูทุกคนโอ้ยอ๋อนี่ต้องกดแบบนี้แล้วก็กดใส่ใช่ไหม กดใส่เข้าไปในเตาแบบนี้แล้วก็กดทำการปรุงอาหารไฟกลางใช่ไหมอันนี้มันเขียนว่ากลางทุกคนปรุงอาหารไปเลย
โอ้เปลวไฟร้อนแรง
มาดูซิว่าจะออกมาเป็นพิซซ่าสวยงามหรือเปล่าทุกคนเอ้ยอาหารเสร็จแล้วโหพิซซ่าก็สวยงามนี่เก็บมาเลย
นะเขาดูว้าย
โอ้ย
ลองดูดิว่าให้ยังไงใส่ในนี่เหรออ้าวเดี๋ยวใส่ไม่ได้
มันเป็นของเราหรือเปล่าเจ้ากบ
แต่เขาบอกว่าเป็นที่เพิ่มความสุขอะเราจะเพิ่มความสุขไปเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยเจ้ากบก่อนจะเอาไปให้
เออ
Floppa กินมาเติมท็อปปิ้งก่อนดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวเราจะให้ยังไงให้ก็ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไหมไม่ใช่หรือว่าให้ในตัว
โอ้โหย
Floppa เลยเดี๋ยวไปดูดิ Floppa กินไหมเอ้ยนี่ไงจริงด้วย
เออ เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ย
ความสุข 124% ไอ้ความสุขเยอะเท่ากับเงินเยอะด้วยหรือเปล่าเนี่ยเก็บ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 เร็วรีบเก็บรีบเก็บเอ้ยมีดาบด้วย 25,000
โอ้ย เอามาทำอะไรอ่ะ25,000
เออมีการต่อสู้ด้วยเนี่ย100,000นี่ก็เป็นบิ๊กฟุตอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเราซื้อตัวนี้ไหมโฮมี่ซ็อกก้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าคูณ2หยดเงินจาก
เออ
Floppa เอาไหม
เฮ้ยลองซื้อมาเลย
เฮ้ยเอาเลย
ซื้อมาแล้วนะมันคืออะไรวะทุกคนนี่กดเงินกดเงินจาก Floppa เร็ว
แต่อย่าว่าไปมีลูกกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยล่ะ
ให้ฉันเช่า โอเคเรียบร้อยได้มาแล้วเก็บเลยเอ้ยเรามาซื้อนี่บ้าแม่บ้านเนโกะเว้ยเขาบอกว่าแม่บ้านเนี่ยจะดีกว่าแม่บ้านที่เรามีอยู่ตอนนี้
เอาเลยจะกบ
เฮ้ยเอาเลย
ซื้อมาเลยแม่บ้านเนโกะ
โอ้
โอ้โห
ย
เฮ้ยว่าเดินเร็วมากเลยนะ
ทำไมลูกตัวนี้มันแปลก
ไหน
เฮ้ย
ๆนายเห็นไหม
เป็นลายเสือดาว
เออ
<laughs> มันเป็นลูกใครลูกข้างบ้านแล้วมาเนี่ย
เออ
แถมตัวนี้ไม่ถือขวดนมด้วยนะเนี่ย
โอเคช่างมันอาจจะเป็นแมวที่ฉันซื้อมาก็ได้นะบางทีไอแมวซ็อกก้าอะไรเนี่ยไออะไรเนี่ยปิ้งป่องนี่มันคืออะไรเขาบอกว่ารวบรวมเงินสำหรับผู้เล่นเอ้ยเราไม่ต้องเดินเก็บนะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้มาลองดูแล้วกันนะลองซื้อเลย1,500
1,500แล้ว
เค1,500แล้วซื้อมาเลยไหนดูซิว่าเรายืนไกลลองยืนไกลดูแล้วลองคิดเงินดูดิว่าเงินมันเข้าเลยไหม
เฮ้ยเข้าเว้ย
เอ้ยนี่ไงดีเลยเราไม่ต้องเดินตามไง
เออ นายเห็นอีกแล้วใช่ไหมจะเกิบ
เห็นอะไร
ที่พื้นตรง Floppa ไงนี่มีแมวแปลกปลอมมาอีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยแป๊บนึงนะแมวนี้พ่อมันอยู่นี่หรือเปล่านี่อยู่ในตู้ไมโครเวฟเลย
เออ ฉันว่า Floppa อยากกินพิซซ่านะจะเกิบ
เฮ้ยเอองั้นซื้ออะไรนะ500 โอเคเฮ้ยซื้อทำไมอ่ะมันคือสูตรไม่ใช่แหละ
เอ อ
นั่นสิ
เออเออเออว่ะ
นายต้องซื้อวัตถุดิบมาทำสิ
โอเคไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเมื่อกี้น่าจะไม่เสียเงินมั้งเราต้องซื้อเป็นแป้งมะเขือเทศแล้วก็ชีสโอเคครับแล้วก็ใช้เตาได้เลยไฟกลางปรุงประตูนี่ออกได้ไหมนี่ออกจากบ้านได้ไหมดูออกไม่ได้นะครับผม
เฮ้ยเจ้ากบ
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรวะเนี่ยกล่องเดลิเวอรี่พวกนายสองคนสั่งของกันเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เปล่านะ
เฮ้ยไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ
แล้วใครก็ส่งอะไรมาวะเนี่ยระเบิดปะเนี่ย
เฮ้ยฉันถอยก่อนเลย
โอ้ยเปิดเลยเจ้ากบถ้ามันเป็นระเบิด
เออ ใช่
ให้เอเลี่ยนเปิดดีกว่าเอเลี่ยนน่าจะไม่เจ็บถ้าเป็นระเบิดนะเอเลี่ยนมาเปิด
เฮ้ยฉันก็มีความรู้สึกเหมือนกันจะเกิบ
เอองั้นเป็นฉลามละกันตัวอ้วนน่าจะไม่เจ็บ
ฉันไม่ว่างฉันจะเอาพิซซ่าไปให้ Floppa
เฮ้ยมีแต่คนไม่เสียสละโอเคเปิดก็ได้เรียนคนอ่านนี่ฉันลืมกุญแจของคุณไปที่บ้านขอโทษด้วยที่นี่คุณไปคืออะไรแปลว่าอะไรวะเนี่ย
เอออะไรวะน่ะ
ลืมกุญแจของคุณไปที่บ้าน เฮ้ย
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 โอ้
ออกสู่โลกภายนอกและด้านซ้ายใครมาขายของข้างบ้านเรานี่
อะไรดี
ยืนดาบกับยืนตกปลาคืออะไรเนี่ย
ลองกดดิยืนดาบ500เหรอไอ้เป็นการซื้อดาบมาไอ้ลองซื้อคนละอันดิซื้อดาบไว้เหรออันนี้ตกปลา 500โอเค
เออ ฮะ
ที่ตกปลาต้องใช้ไม้บางๆไม่เหรอนี่ไม้โคตรหนาไม้หน้าสามมาไปฟาดหัวปลาปะนี่
เออ
เฮ้ย
ไหนลองดูสิเออเว็บ
ลองตกดูซิ จะได้ปลาอะไรมา
เฮ้ย ว้าว
เฮ้ยนายได้เงินเหรอ
โอ้โห
ใช่ฉันได้เงิน
นี่ฉันได้ปลาตัวนี้มาดูสิ
เจ้ากบเจ้าเลี่ยนดูนี่สิ
โอ้โหย เฮ้ยคุณพ่อคุณพ่อมาอยู่ที่นี่เหรอครับอ้าย
อ้าวเฮ้ยเอเลี่ยนหาย
อ้าว
เฮ้ย
เข้าไปดูดิโอ้โหย
โอ้โหยคือ
โอ้โห หน้าตาเหมือนนายเปียบเลยเอเลี่ยน
คุณพ่อคุณพ่อใช่ไหม
<laughs> ก็คือเอเลี่ยนตัวนี้เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนนะซื้ออะไรราคาเมโทรโอลิตอะไรเนี่ยอันนี้คือซื้อไม่ได้นะทุกคนเราค่อยมาแล้วกันนะน่าจะต้องมีของตามที่เจ้าเอเลี่ยนอยากจะได้แล้วปลานี่คือใส่ตู้เย็นได้ไหมตัวใหญ่เกินขี้เกียจถือ
อืม ฉันตกปลาต่อละกัน
ใส่ตู้เย็นได้ไหม ไม่ได้ทุกคนเก็บไว้แล้วกันนะ
นายต้องการเห็ดไหมจะเกิบ
เหตุอะไรโคตรเบอเริ่มเลยวะเอเลี่ยน
เออดอกมันเริ่มเลยนี่
นี่นายเอามาทำไมเนี่ยถามจริง
เออ ไม่รู้ฉันตกได้อ่ะ
มันเหมือนตาคนเลยเอเลี่ยนไม่ใช่เห็ดนะ
เฮ้ยมันมีของชิ้นหนึ่งราคา 5,000 บาทชื่อว่าโรงงานแคปนิบ
ราคา 5,000 ก็คือคูณ4เงินสดลดลงสำหรับ60วินาทีหลังจากรับประทานอาหารอ๋อก็เหมือนว่าคูณ4ใช่ไหมแต่พอรับประทานอาหารลดลงหรือเปล่าเอาซื้อมาไว้ไปเลยไหมล่ะ
ซื้อไปเลย
ซื้อเลย
ลองซื้อดู แล้วไหนโรงงานเฮ้ยนี่เหรอ
นั่นสิ
นี่มีต้นไม้อะไรไม่รู้
ปุ๋ย
ต้องซื้อไหมปุ๋ยอ่ะ
อ๋อฉันว่าเราไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยนะเว้ย
แต่ฉันเห็นอันนึงนะที่มันเป็นส้วมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำให้จากอึฟอปป้ากลายเป็นปุ๋ยอ่ะ
โอ้โห
ว้าว
เฮ้ยว่าแต่โถส้วมมันราคาเท่าไหร่เอ้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกโจรบุกเหรอปกป้องค่อย
เฮ้ย
โดนบุกเอ้ยอย่า
ปกป้อง
นี่ฉันตีอยู่
เข้ามาในบ้านนะเว้ย
ฟัน
นี่เนี่ยฟันเออ
เร็ว
เจ้าโจร
ฟันอูเยอะมากโจร มาทั้งหมู่บ้านมาเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้นี่
ไอ้กันประตูไว้อย่าให้ใครผ่านเข้ามานะเว้ย
โอ้โหยเออบล็อกไว้ฉลามบล็อกไว้ ใช่
เหมือนเราจะไม่โดน damage เลยนะเนี่ย
โอเค
เรียบร้อยเฮ้ยเจ้ากบ
แป๊บหนึ่ง <laughs> ตรงนี้ก็มีของให้ซื้อซื้อไปก่อน คิกเกอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยได้ตังค์รัวๆเลยเจ้ากบ
ไอ้คลิกอัตโนมัติที่เราซื้อเมื่อกี้
โอ้โหจริงเหรอเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาคลิกอีกต่อไป
มีจดหมาย
จดหมายตรงนี้โอ้โหเดอะล็อกโย่ฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังพูดทุบเลมี่จับคุณออกไปข้างนอก โอเคครับ
ตอนนี้ฉันมีปลาอยู่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเนี่ยเจ้ากบตอนนี้ในตัวฉัน
โอ้ยพอแล้วเอเลี่ยนปลาเยอะไปแล้วเอ้ยถ้าเกิดว่าเราซื้อฟอปป้าดาบนะฟอปป้าคือจะสู้กลับด้วยก็คือเหมือนจะปกป้องใช่ไหมเวลามีโจรมาแต่ถ้าซื้อโล่ฟอปป้าก็จะปกป้องตัวเองนะทุกคนตรงนี้เราจะซื้อนี่ก่อนแล้วกันนะปุ๋ยพูบที่เปลี่ยนจากอุจจาระเป็นนี่ไงอุจจาระเป็นปุ๋ยเว้ย
โอ้โห อันมันเริ่มเลย
โหดูดิเขียวอือ
เฮ้ย
ปุ๋ยดินไหมครับ
<chuckles>
ลองใส่ดูอ๋อนี่การเจริญเติบโตก็เพิ่มนะ
เฮ้ยฝนดาวตกเริ่มขึ้นแล้วหาที่หลบ
เฮ้ยอะไร
ไอ้อย่าบอกไอ้อย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
เฮ้ย เฮ้ยข้างนอก
ฝนดาวตกโหนี่ไม่ใช่ฝนดาวตกแล้วนี่อุกกาบาตตกชัดๆ
เออ
หลบเร็ว
หลบในบ้านน่าจะได้อยู่นะ เออนี่ใส่ปุ๋ยเอเลี่ยน
อ๋อนี่บ้านเราแข็งแรงขนาดกันอุกกาบาตได้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใส่แล้ว
ตอนนี้เต็มร้อยแล้วนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
โอ้โฮแล้วดูเงินดิโอ้โฮขึ้นรัวๆเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ตอนที่ฉันไปข้างนอกอ่ะฉันเห็นที่ซื้อบ้านหมาด้วยเว้ยเนี่ยตรงเนี้ยเจ้ากบออกมาดูสิ
เดี๋ยวค่อยออกดีกว่าไหมอุกกาบาตตกเยอะ
โอ้โฮ เออ อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะมันไม่ตกใส่หัวพวกเราหรอกเว้ย
หยุดแล้ว
ไหนตรงไหนซื้อบ้านหมา
นี่นะเจ้ากบ
อ๋อเป็น guard dog นะครับผมซื้อเลย10,000นะเหมือนจะเป็นหมาปกป้องไง
โอ้โฮให้ดูหมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเจอเศษอุกกาบาต
ฉันก็เจอ
เฮ้ยเก็บไปทำอะไรได้
นั่นดิ
เฮ้ยเซลล์อุกกาบาตเอามาให้เอเลี่ยนเปล่า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยลองมาดูลองมาดูบางทีเอเลี่ยนอาจจะเอาเซลล์อุกกาบาตก็ได้
แต่ฉันไม่ต้องการนะเจ้ากบ
ไม่ใช่เอเลี่ยนนะเอเลี่ยนตัวนี้นี่
อะไร
โคเต็ก ซื้อโคเต็กดิเอ้ยเหมือนไอ้อุกกาบาตมันหายไปอ่ะ
เฮ้ยหายไปจริงด้วย
เฮ้ยนายซื้ออะไรเหรอเอเลี่ยน
ฉันซื้อวงแหวนน่ะ
งั้นฉันซื้ออันหลังสุดละกันนะเว้ย
เออห้องข้างหลังเบคอนนะฉลามซื้อเลยห้องข้างหลังกว้างขึ้นนะเขาบอก
เฮ้ยฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่เคยเห็นอันนี้เลยนะเนี่ย
ใช่มันไม่มีโอ้ยไอ้พวกนายมาดูจดหมายดิ
อะไร
มาดูจดหมายนี้
อะไรอะเจ้ากบ
เอาไม่เห็นนะ
เออ ฉันไม่เห็น
โอ้เสียดายฉันเห็นคนเดียวตกใจมากเลยอันนี้เป็นเหมือนเสาสัญญาณอะไรไม่รู้ช่างมันเอเลี่ยนนายกำลังมองอะไร
นายเห็นหรือเปล่า
เห็นในตัวนี้คืออะไรอ่ะบ้านพิพิธภัณฑ์เบบี้ฟอปป้าเรากดดูไหม
เออลองกดดูดิ
แล้วมันมีขึ้นว่าความบ้าด้วย อ้อ
อา
เฮ้ย
อ้อ
บูชา
ชาบูดูซิสัก100%มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยอะไรกันเนี่ยฟอปป้ากลายเป็นศาสนาแล้วเลย
ไอตัวนี้น่าจะซื้อจากเอเลี่ยนเมื่อกี้ที่เป็นไอวงแหวนมา
ใช่
ไอ้ฉันกราบไหว้ไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ
บางทีอาจจะมีจำกัดต่อวันละมั้ง
ไอ้แท่นบูชา500คืออะไรลองซื้อดูสิ
โอ้โฮอยู่ตรงข้ามกันเลย
ไหนอยู่ตรงไหน
ในบ้านนี่ไงเจ้ากบ
นี่ในบ้านเจ้ากบ
ไอ้นี่เป็นความเชื่อเสนอ1
โอ้โฮ
บาท
อันนี้ความเชื่ออันนู้นอะไร
ความบ้า ความบ้าความเชื่อทำเพื่ออะไรยังงงๆอยู่ทุกคนครับใครรู้ก็บอกได้นะสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยทุกคน
เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนลูกฟอปป้าน้อยลงเนี่ย
ให้เดี๋ยวใช่หรอ
ดูสิมีแค่นี้เองอ่ะเจ้ากบ
ไอเออจริง
อย่าบอกว่าฟอปป้าที่เราเลี้ยงตายนะเว้ย
ไม่ดีไม่มีทางตายไม่ใช่หรอ
จะตายได้ยังไง
เออเมย์เราก็ช่วยให้อาหารอยู่ตลอดเวลา
เออแต่ดูสิเหลือแค่3ตัวเอง <laughs> คนอื่นหายไปหมดแล้ว
อาจจะฟิวชั่นกันแล้วเป็นตัวหนึ่งก็ได้นะประมาณนี้
ว่าย
โอ้ย
โอเคไม่สามารถทำได้แล้วมันได้สูงสุดแค่ 60% นะความเชื่อความบ้าได้อีกไหม เจ็บไม่ได้เอ้ยมีใครซื้ออะไรไปหรือเปล่าเงินมันลดหรือเปล่านี่
ใช่เหมือนเงินลดเลย
เวลานายความเชื่อนายก็เสียตังค์ไม่ใช่เหรอเจ้ากบ
อ๋อนี่ไงมันเสียเยอะขึ้นเรื่อยๆอ๋อใช่ ก็คือเมื่อกี้ที่กดไม่ได้เพราะไม่มีตังค์พอหรือเปล่า
ด้านนู้นน่ะ
อันนี้มันใช้เป็นบ้านผลิตภัณฑ์
เฮ้ย รู้แล้ว baby Floppa ยังไงเล่า
ไอ้ก็คือสังเวยลูกอ่ะ
ใช่แล้วเว้ยสังเวยลูกของพวกเราโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวโจรมาโจรมา
เฮ้ย
นายมันบ้าไปแล้วเจ้ากบแกมันโหดร้าย
เฮ้ย
มีโจรเข้าบ้าน
ป้องกันป้องกันป้องกันเอ้ยทำไมไม่ป้องกันกัน ช่วยกันฟันช่วยกันฟันคนนี้เอาของมาขายเป็นคริสตัลบอลทุกคนในราคา10
เฮ้ย
บาทโอเคซื้อเลย
แป๊บเดียวมีเงินตั้ง72,000แล้ว
ใช่รวยมากนี่เขาให้เราถูนะดูซิ ถูปุ๊บคืออะไรอ่ะ1 วันเป็นเวลา5 นาทีบนโลกใบนี้อ๋อก็คือใน1 วันเป็นเวลา5 นาทีในโลกใบนี้โอเคเป็นคำบอกใช่ไหม
เฮ้ยเจ้ากบตอนนี้นายสามารถสังเวยความบ้าได้อีกนะเพราะว่ามีลูกคนใหม่เกิดแล้วยังไงล่ะ
นี่ไงก็สังเวยรัวๆเลยล่ะสิ เอาให้เต็มร้อยฟ้าป้าแล้วรีบๆผลิตลูกเยอะๆ
<chuckles>
<laughs>
ฉันจะได้มาสังเวยเนี่ยเต็มร้อยแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยมีเป็นเรียกกองทัพบิงกัสมาวะคืออะไรวะ
เฮ้ยลองเลยเจ้ากบ
ลองดู เรียกกองทัพ อะ
กองทัพจะมาถึงพรุ่งนี้เตรียมตัวสำหรับการต่อสู้
อะไร
คือเรียกมาสู้กับเราอะ
แล้วมีจดหมายด้วยเห็นไหม
ไปดูได้จดหมายมีอะไรไอ้คุณมีทั้งทีมหัวละ
อะไรกันคืออะไรนี่
งงเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นนี่ทุกคนครับ Floppa ดาบกับ Floppa shield นะเป็นโล่กับดาบเพื่อให้ Floppa ป้องกันตัวเองใช่ไหมนี่ไหนดูซิอ๋อนี่ไง Floppa เราถือดาบกับโล่
<chuckles>
<laughs>
โอ้ยอย่างเท่แต่ว่าเราก็ต้องช่วยป้องกันอยู่ดีนะเพิ่มค่าเช่าหน่อยครับมีคนนี้นั่งเฉยไม่ทำอะไรขอเพิ่มค่าเช่าละแกน
ว่าแต่ไอ้พวกรั้วข้างหลังบ้านเรานี่เอาไว้ทำอะไรกันแน่เนี่ย
โล่ไหน
เนี่ยรั้วหลังบ้านเราน่ะเจ้ากบ
ไหนดูซิโล่หลังบ้านเราเอาไว้เลี้ยงสัตว์หรือเปล่า
เหมือนกับคอกม้าเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมีเราซื้อ50,000ตรงนี้แค่นิดฟาร์มเอ้ยเหมือนเป็นทำฟาร์มเหมือ
นี่คือฟาร์มกันเหรอเนี่ย
ลองซื้อดู
เฮ้ย
ก็คือปลูกต้นไม้แล้วเราก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยที่อยู่ในบ้าน
เออ
แล้วจะว่าไปคือพวกนายเห็นไอ้ Floppa ที่มันอยู่ข้างนอกไหมเนี่ยมันทำอะไรได้พวกตัวพวกนี้
นี่ลองฟันเฮ้ย
จะว่าไปมันใช่ Floppa เหรอวะ
<laughs> ไม่น่าจะใช่นะ
เฮ้ยเจ้ากบเจ้าเลี่ยนลองมาดูตรงนี้สิ
เออ อะไร
เฮ้ย Floppa แม่มด
อ๋อหอย
เฮ้ย เรียกดู potion อ๋อเป็นยาเพิ่มความเร็วแล้วก็ยาชูกำลัง
เหมือนจะใช้เห็ดในการซื้อนะเนี่ย
เฮ้ยเอเล่มีเห็นไม่ใช่ไหร
ฉันทิ้งไปแล้วอ่ะ
อ้าว จบเลยเอ้ยรีบ
นี่ฟันเอเลี่ยนเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วรีบไปรีบไปรีบไปนี่ไงมาแล้วมา
ไปรีบไปเผื่อโจรมา กองทัพ
เฮ้ย
แล้ว
บิงสมา
เฮ้ย
โอ้ยมันยิง
โอ้ย
โอ้โห
เลย
ตัวมันเริ่มเลย
อ๋อรีบฟันรีบฟันเร็วอย่าให้เข้าบ้านอย่าให้เข้าบ้าน
อาจารย์ป้องกันสุดชีวิต
ป้องกันป้องกันป้องกันเร็วเร็วเร็วโอ้ยตัวใหญ่นั่นเลย
นี่ โอ้ยเยอะจริงๆเลย
โอ้ยมันดันฉันกระเด็นเลยแรงมันเยอะมากเฮ้ย
นี่มาฟันตัวใหญ่ฟันตัวใหญ่
โอ้ย
ตัวใหญ่ฟันตัวใหญ่แล้วเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวฉันกันประตูไว้นะเว้ย
เออนายการไว้
โอ้เป็นเหมือนบอสเลยเนี่ยฉลามกันประตูคนเดียวไหวไหม
ไม่ไหวจะเกิบ
โอเคฉันมาช่วยเอเลี่ยนไปฟันบอสไอ้
เฮ้ย
มันเข้ามาในนี้
เฮ้ย ฉันก็ตีบอสไม่ไหวเฮ้ยช่วยกันตีลูกกระจอกกันดีกว่า
โอ้โหมันเข้ามาเรื่อยๆเลย
โอ้โหเยอะมาก ประเด็นคือเราต้องฆ่าตัวใหญ่ไหมถ้าเกิดไม่ฆ่าตัวใหญ่พวกนี้จะมาเรื่อยๆก็ได้นะ
เดี๋ยวฉันออกไปฆ่ามันเองอาจารย์โอ้โหตัวใหญ่ฟันไป10 ปีเลยเจ้ากบ
เออเฮ้ยมันเข้าได้อย่าเข้ามา
ฉันจะกำลังจะตาย
โอ้ยตาย
ว้าจะตาย
อ่านจดหมายได้ประมาณขอดูดิจดหมายอะไรโอ้โหจดหมายสูตรเบอร์เกอร์โอ้ยฟันเหนื่อยแล้วเนี่ยมันไม่จบสักที
ว้า
โอ้ยปล่อยให้มันคาฟอป้าไหม
เนี่ย
ปล่อยแล้วฉันเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยว่ะฟันเหนื่อยว่ะทุกคนไม่เสร็จสักทีนะครับแล้วคือบอสก็ฆ่าไม่ตายด้วยนะ
ลาก่อนนะ Floppa อายุ9 ขวบของนายมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
เอ้
ไอ้ Floppa ระเบิด
เรียบร้อยเอาประมาณในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนใครรู้วิธีฆ่าบอสนี่ก็บอกด้วยนะ
อร่อย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วนะ Floppa พวกฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้ว
บ๊ายบาย